หน่อยเหตุผลที่ตัดสินใจมาทำธุรกิจเครือข่ายกับแซฟแต่เป็นเพราะอะไรเล่าให้ฟังเอาความในใจจริงๆเลย
เมื่อก่อนอยู่บ้าน
เออ
เป็นขายก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า
เออ
โควิดเข้าก็ปิดร้านเลยพี่ปิดร้านก็
เออ เออ
หันน้องพิมพ์
เออ
อยู่ที่บริษัทนี้ก็ทำได้
เออ เออ
น้องยังทำได้เราก็ต้องทำได้ก็ได้มาค่ะ
เออ เออ อันนี้เป็นพี่สาวแท้ๆของเจ้าพิมพ์นะ เป็นพี่สาวแท้ๆ
ชื่ออาเฟงค่ะ
หน้าเหมือนกันไหม ผมจะไม่พูดไม่รู้จะพูดยังไงกับสวยๆเหมือนกัน นะครับแล้วได้ข่าวว่าเราออกจากงานประจำมาด้วยนะ
ลาออกงานประจำแล้วค่ะ
งานประจำรายได้เป็นหมื่นนะ
รายได้ 28,000
20,000 กว่า
รายได้ 28,000
หมื่นกว่า
<laughs> เขาอยู่แบบนั้นปีหนึ่งหนูก็ให้เขาอยู่เพราะว่าหนูไม่แคร์ เดี๋ยวเขาประทับใจรายได้หนูเดี๋ยวเขาก็ออกมาเองแหละแล้วแต่เขาเขาก็ขอออกมาเอง
อ๋อ น้องสาวสปอนเซอร์พี่สาวด้วยการทำรายได้ตัวเองให้พี่สาวเห็น พี่สาวทำงานประจำรายได้ 28,000 แต่ในขณะที่คนไทยอย่างเรารายได้บางคน 15,000 ใช่หรือไม่ใช่ คิดมากนี่ 28,000 ทำมา1 ปีลาออกจาก 28,000 มาเริ่มต้นศูนย์กับแซฟแบบพ่อเลยเห็นว่าน้องน่ะ อยู่นี่มาอ่ะไอพิมพ์ยึดขึ้นยืนเนี่ยบอกที่พี่คนไทยดิ อ่ะแค่ไหนออกมาแล้วคุณออกมานี่เลยดีกว่า นะครับกับผมไม่มีพิธีรีตองนะนึกอยากจะทำอะไรผมก็ทำ อ่ะ อันนี้น้องสาวกับพี่ใครสวยกว่า
สวย
โอเคนะอ่ะ อันนี้คือ คนใกล้ตัวมันสปอนเซอร์ยาก
ใช่ใช่
ถ้าไม่มีผลงานเนี่ยเขาก็ไม่มาทำหรอก แต่บังเอิญน้องสาวทำให้เห็นว่าทำแล้วได้ตังค์ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
แล้วก็พี่สาวก็มาทำโดยยินยอมเต็มที่ลาออกเลยนะสุดยอดไหม
สุดยอด
อ่ะปรบมือให้พี่สาวก่อน ลงไปลงไปลงไปยังไงก็รวยคนนี้ตัดใจเด็ดเดี่ยวเลย อ่ะคนนี้ชื่อน้องพิมพ์สาวไทยใหญ่นะครับ
ค่ะชื่อน้องพิมพ์นะคะ วันนี้น้องพิมพ์ก็ คนที่มาสปอนเซอร์น้องพิมพ์ก็คือคุณเล็กนภีพัฒน์ค่ะ และทำงานที่นี่มาปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่า
รับเงินที่นี่มา4 ล้านกว่าแล้วค่ะ แล้วแค่อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่าวันนี้ น้องพิมพ์ไม่ เพื่อนทีมงานน้องพิมพ์มีหมื่นคนแล้ว คนใกล้ตัวญาติพี่น้องไม่มีเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราคิดจะไปสปอนเซอร์เขาว่าถ้าเขาไม่เอากับเรามันจะทำให้เราเจ็บแล้วก็จะทำให้เราทุกข์ค่ะวันนี้ไปชวนคนอื่นดีที่สุดค่ะเอาไม่เอาเรื่องของเขาถ้าเขาเอาค่อยเป็นเรื่องของเราค่ะ และสิ่งที่น้องพิมพ์ฝังอยู่ในใจตลอดว่าวันนี้ เมื่อก่อนถ้าเวลาเราจะทำขายตรงไปชวนเพื่อนแบบเนี้ย กลัวไม่มีเพื่อนคบใช่ไหมคะ แต่วันนี้ถ้าเราจนอ่ะ ก็ไม่มีใครคบเราอยู่ดีค่ะ
เออ ว่ะ จริงว่ะ
หลังจากนั้นน้องพิมก็ตัดสินใจลงมือทำจริงๆ จังๆ ค่ะ วันนี้อยากเป็นกำลังใจว่าวันนี้อย่างน้องพิมยังทำได้ พี่ๆ ทุกคนก็ทำได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค นะครับ